GarminEdge ห้าสองศูนย์ นะครับ เครื่องนี้อาการที่ส่งมาก็คือโหลดหน้าโปรไฟล์แบบนี้นะครับ ไม่สามารถเข้าสู่ โหมดการทำงาน หน้าเมนูได้ปกตินะครับ อันนี้คือสภาพตัวเครื่องที่ลูกค้าใช้ซิลิโคนปิด ปุ่มกดที่ เปื่อยยุ่ยนะครับ ก็ ก็ยัง ทำงานได้ตามปกตินะครับ นี่นะฮะ ก็ลูกค้าก็ทดลองมานานนะครับ อันนี้ก็ กดเปิดเครื่องมานานแล้วนะครับ แต่ไม่สามารถที่จะเข้าสู่โหมดการทำงานได้ตามปกตินะครับ ก็ต้อง เปิดออกมาทดลองซ่อมนะครับ ก็โดยสภาพเครื่องเขี้ยวล็อกหักนะครับ อันนี้ก็ใช้ DOGEARSgps อลูมิเนียมนะครับ แต่ว่าใช้ ยึดติด ของ Wahoo นะครับ ก็นี่นะก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าสู่โหมด การทำงานได้ตามปกติเป็นแบบนี้นะครับ ก็ของลูกค้าที่ส่งมาก็ ส่งวิดีโอมาก็แบบนี้นะครับ ก็ ต้องเปิดออกมาทดลองซ่อมนะครับ ตรวจเช็คเปลี่ยนชิประบบไฟใหม่นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์เราก็ยินดีให้บริการ นะครับ ใช้อะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่ใช้ซิลิโคน ยาปิดแบบนี้นะครับ ก็ช่วยในการที่น้ำจะไม่เข้าภายในตัวเครื่องที่เป็นตาม ซิลิโคนปุ่มกดนะครับ ไม่สวยแต่ใช้งานได้จริงนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าทำเอง นะ แต่หลักๆก็คือไม่สามารถเข้า สู่โหมดการทำงานได้ตามปกตินะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ